สวัสดีครับผมช่างจากร้านภะกาดะครับวันนี้เราจะมานะแนะนำนะครับรถเกี่ยว สองแถวนะครับรองกระสอบนะครับเป็น รุ่นเป็นของ KUBOTA นะครับเป็น อาร์ วัน นะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับดีเซลนะครับสองสูบ สิบเอ็ดแรงนะครับ เอา สภาพโดยรวมของคันนี้นะครับเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรถนี้ใช้งานน้อยนะครับ รุ่นคันนี้ใช้งานมาหนึ่งร้อยหกชั่วโมงนะครับทางร้านได้การรีเซ็ตเครื่องหมดแล้วนะครับ พร้อมกับการใช้งานแล้วนะครับเราเช็คสภาพเรียบร้อยหมดทุกส่วนแล้วนะครับเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยเราพร้อมใช้งานหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูรอบๆตัวคันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นโม่นะครับ สายพานนะครับระบบลำเลียงพวกนี้เราทำการนะครับตั้งให้แล้วนะครับเช็คระบบลูกปืนหมดแล้วนะครับระบบสับฟางนะครับระบบสายพานนะครับระบบ roller นะครับ roller ครับแล้วทำเช็คทุกคันนะครับ roller นี่เราเน้นนะครับต้องเช็คทุกคันนะครับ เราโดยรวมครับสภาพคันนี้นะครับโดยรวมบอกได้เลยครับว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้คือสีเดิมนะครับ original นะครับสีเดิมนะครับทางงานเราไม่ได้การเอ่อได้ทำการเช็ดนะครับให้ดูสวยงามนะครับ ครับเน้นนะคันนี้เป็นสีเดิมนะครับ ไม่ได้ทำสีใหม่นะครับคันนี้ สภาพโดยรวมครับนี่ดูสภาพเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องยนต์นะครับ ครับนี่ครับสภาพเครื่องยนต์นะครับสองสูบนะครับเครื่องยนต์นะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่มีควันขาวนะครับ ระบบน้ำมันระบบน้ำมันเครื่องเราก็เปลี่ยนแล้วนะครับนี่ครับนี่จุดวัดน้ำมันเครื่องนะครับนี่กรองน้ำมันเครื่องอยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้คือน้ำหม้อน้ำนะครับสภาพแล้วหม้อน้ำก็สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เดี๋ยวก็มาดูนะครับระบบต่างๆกันนะครับ ครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ด้านหน้านะครับด้านจอนะครับก็จะนี้ก็จะเป็น ตัวปรับคอรวงนะครับนะครับปรับคอรวงขึ้นลงนะครับ แบบนี้ก็จะมีตัวปรับคอรวงออโต้นะครับแล้ว ด้านนี้ก็จะเป็นเกนะครับวัดรอบเครื่องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับของระบบการเกี่ยวนะครับ นี่ครับชั่วโมงการทำงานตรงนี้นะครับ แต่มาดูด้านข้างนะครับก็นี่จะเป็นคันโยกนะครับคันโยกขึ้นตู้นวดนะครับ ขึ้นคอเกี่ยวนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบคันเกียร์นะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับ เดินหน้าจะมีสามเกียร์นะครับถอยหลังจะมีหนึ่งเกียร์นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นคันเร่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบนะครับรอบนะครับรอบก็จะมี high low high นะครับรอบช้าเร็วนะครับ อ่าเริ่มมาเลยแล้วมาคุยเรื่องระบบการปรับคอรวงหมายถึงยังไงครับปรับคอรวงหมายถึงว่า รวงข้าวนะครับต้องอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยเพื่อเข้าตู้นวดนะครับ นะครับถ้ามากเกินไปมันก็จะไปติดในตู้นวดนะครับถ้าน้อยเกินไปนะครับถ้ารวงข้าวอยู่ทางนี้นะครับก็จะไปหล่นข้างรถนะครับก็จะทำการ ฝัดไม่หมดนะครับ นี่คือสภาพโดยรวมของคันนี้เลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับระบบนี้นะครับเราก็ทำการ ใบมีดแล้วก็ทำการเช็คให้เรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนลูกปืนนะครับตั้งใบมีดให้ใหม่ รถเกี่ยวเราจะส่วนมากเราจะตั้งใบมีดทุกใบมีดให้ใหม่ทุกคันนะครับ สภาพโดยรวมครับอันนี้ก็คือสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับรถเกี่ยวรถดำนานะครับตู้อบเครื่องสีนะครับก็ติดต่อทางร้านภะกาดะเทรดดิ้งได้นะครับ ขอบคุณครับ